กาลวิบัติ4อัศวินมังงะตอนที่ 207 มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า The Homecoming หรือแปลไทยเลยคือ การกลับบ้าน ภาพของมังงะได้เปิดมาที่ณอาณาจักรลีโอเนตในตอนนี้เนี่ยแลนสล็อตกำลังเดินอยู่ท่ามกลางอาณาจักรนั้น และจากนั้นเสียงพูดตนหนึ่งก็ได้พูดออกมา นี่กลับมาแล้วงั้นเหรอเซอร์แลนสล็อตและจากนั้นแลนสล็อตก็ได้ตอบกลับ กลับมาแล้ว และจากนั้นเหล่าผู้คนเนี่ยก็เริ่มทักทาย นี่ดูนั่นสิเซอร์แลนสล็อตละ มองมาทางนี้หน่อยค่ะ โอ้พระเจ้าเซอร์แลนสล็อตท่านกลับมาแล้ว ผมต้องขอบคุณท่านมากจริงๆ ที่ท่านได้ไปปกป้องเหล่าอัศวินในคำทำนายนะครับแลนสล็อตเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ไม่หนักหนาหรอก และจากนั้นแลนสล็อตก็ได้มาถึงตัวของสเลเดอร์ เสียงสเลเดอร์ก็ได้พูดออกมา <laughs> ช่างดูบุคลิกยอดเยี่ยมตามเคย ว่าแต่เข้ามาได้เลยครับ ในตอนนี้เขากำลังรออยู่แล้ว แล้วกับผมก็ต้องขอโทษด้วย คือว่าเขาเพิ่งตื่น เพราะฉะนั้นแล้ว เขาอาจจะยังพูดไม่ค่อยเยอะในตอนนี้ และบุคคลที่แลนสล็อตได้มาหาเลยคือ กษัตริย์องค์ก่อนของอาณาจักรลีโอเนตพ่อของอลิซาเบธกษัตริย์บาธาและจากนั้นแลนสล็อตก็ได้ตอบกับสเลเดอร์ ไม่เป็นไร จากนั้นตัวของแลนสล็อตเนี่ยก็ได้จ้องหน้าบาธาพร้อมกับที่แลนสล็อตนั้นกำลังอ่านใจของบาธา ทริสตันยังหลับอยู่ แต่ว่าฉันก็บอกให้เขามาที่นี่ตอนตื่น คือว่าเจ้าเองก็ช่วยดูแลหลานชายมาเป็นระยะเวลานาน เพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้ที่ให้มาหา เพราะมีลางบอกเหตุหลายอย่างที่อยากจะบอกนะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ขอให้มันเป็นเพียงแค่ภาพฝันจินตนาการหรือฝันร้ายเท่านั้น คิดซะว่าให้มันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อของคนแก่ใกล้ตายก็ได้ ถ้าเกิดตัวเจ้าต้องการคิดแบบนั้น ภัยพิบัติต่างๆทั้งสี่กำลังมุ่งหน้าผ่านดินแดนความโกลาหลณหน้าผาแห่งความมืดมิด เจ้าพวกนั้นกำลังต่อสู้ลงดาบกับกลุ่มอัศวินที่ถูกเลือก ที่ถูกกำหนดโดยโชคชะตาจากอาณาจักรอันไกลโพ้น สิ้นสุดการอ่านใจนั้นแลนสล็อตเนี่ยก็ได้ก้มหน้า แล้วผม จะจำไว้ครับ แล้วจากนั้นแลนสล็อตก็เดินทางมาพบตัวของนาซีนกับแอน เสียงของนาซีนก็ได้พูดออกมา นี่คือนายจะกลับที่เบนวิกจริงเหรอ แลนสล็อตก็ได้ตอบกลับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากบอกเพอร์ซี่ด้วยว่าเดี๋ยวฉันจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง แล้วจากนั้นแอนก็ได้ถามต่อ แล้วทำไมนายไม่บอกเขาเองเล่า แลนที่ได้ฟังเช่นนั้นก็ได้ตอบกลับ เพราะว่าในตอนนี้เจ้าสามหน่อนั่นคงเหนื่อยกับการต่อสู้เต็มทีแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องรายละเอียดน่ะค่อยคุยกันอีกทีในตอนที่ฉันกลับมาที่นี่กันแล้วกัน จากนั้นแอนก็ได้ถามต่อ แล้วระหว่างนี้ตัวนายน่ะกะทำอะไรงั้นเหรอ แลนเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ในตอนนี้เจ้าพวกสี่ความชั่วร้ายน่ะคงไม่น่ากล้าจู่โจมที่นี่เร็วๆนี้ เพราะว่าพวกมันเองน่ะค่อนข้างเสียหายมากพอสมควร แอนเนี่ยก็ได้ถามกลับ ฉันขอเดาเลยว่านายน่ะคงจะมีธุระกับที่บ้านงั้นสินะ สิ้นสุดคำถามนั้นแลนสล็อตเนี่ยก็เบือนหน้าหนี ไม่มีซะหน่อยทำให้วินาทีนั้นนาซีเนี่ยก็รีบห้าม เดี๋ยวก่อนนะแลนสล็อตคือว่านายน่ะห้ามโกหกคำถามของอาฮารัตเพราะว่าพลังเวทของเธอ เอ๋นายไม่ได้โกหกหรอกเหรอ แอนเนี่ยก็ได้ตอบกลับชีวิตนายนี่มันธรรมดาดีชะมัดทำให้ในตอนนั้นแลนสล็อตก็ได้งง อะไรของพวกเธอกันเลยเนี่ย เอาเถอะไว้เจอกันครั้งหน้าแล้วกัน สิ้นสุดคำพูดนั้นตัวของแลนเนี่ยก็ได้แปลงร่างเป็นหมาป่าทำให้นาซีนที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้อุทานออกมา ไม่ได้เห็นร่างนี้ของแลนสล็อตนานแล้วเหมือนกันแฮะ แอนเนี่ยก็ได้พูดมาเช่นเดียวกัน จะว่าไปแล้วหมอนั่นไปทำไมท่าไหนกันละเนี่ย เพอร์ซิวัลและคนอื่นนะก็มีการเติบโตแล้วก็ฝึกขึ้นมาตลอด 2 ปี แต่ว่าไงหมอนั่นถึงได้แข็งแกร่งขนาดนั้น นาซีเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ตัวฉันเองก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าจะมีใครสามารถจัดการหมอนั่นได้ไหมเหมือนกัน แล้วจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาหาแลนสล็อตที่เขานั้นกำลังออกมาจากอาณาจักรเรียวเน็ต แลนสล็อตที่กำลังอยู่ในร่างหมาป่าเนี่ยตัวเขาตอนนี้ก็ได้กลายร่างอีกครั้งกลายเป็นภูตเสิร์ชใครได้เห็นร่างภูตร่างนี้ของแลนสล็อตเนี่ยนั่นคือร่างภูตที่แลนสล็อตได้ใช้ใน The Movie นั่นเอง จากนั้นตัวของแลนสล็อตก็ได้หยิบกิ่งไม้มา และเขาก็ได้ทำการล่าปลา ตัวเขาย่างปลาในการกินระหว่างกลางคืน และเมื่อแลนสล็อตได้พักผ่อนจนเสร็จ ตัวเขาเนี่ยก็เริ่มออกเดินทางอีกครั้งโดยการเปลี่ยนร่างเป็นภูต จากนั้นก็ได้บินต่ออีกครั้งเพื่อไปต่อถึงอาณาจักรเบนวิก ไม่นานตัวเขาตอนนี้ก็ได้มองเห็นอาณาจักรเบนวิก และต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่บันเป็นคนปลูก แต่ว่าระหว่างทางที่แลนสล็อตได้กำลังเดินนั้น ตัวเขาเนี่ยก็เริ่มเอะใจไปทำไมที่นี่นะถึงเงียบขนาดนี้ ปกติแล้วภูตที่นี่นะจะมีการพูดคุยกันอย่างตลอด และไม่มีการหยุดพัก ในความเป็นจริงนอกจากภูตแล้วก็ยังมีเสียงนก หรือแม้แต่สัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ร่มต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ แต่แบบนี้ไม่มีเสียงใดเลยสักเสียง หรือว่าจะเป็นฝีมือของพวกอาณาจักรคาเมลอตล่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้ว พ่อล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับทุกคนงั้นเหรอ แต่เมื่อสิ้นสุดความคิดนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งโผล่มาด้านหลังของแลนสล็อต แลนสล็อตที่สามารถสัมผัสได้ตัวเขาเนี่ยก็ได้ตกใจเล็กน้อย และจากนั้นเขาก็ได้พยายามในการหันไป แต่เมื่อเขาหันไปชายคนนั้นก็ได้หายไปแล้ว จากนั้นชายคนนั้นก็ได้เข้าโจมตีแลนสล็อตจากด้านหลัง แลนสล็อตที่โดนจับได้ตัวเขาตอนนี้เนี่ยก็พยายามในการตอบโต้ เวนได้นี่เราไม่สามารถจับสัมผัสของหมอนี่ได้เลย แล้วจากนั้นเสียงแลนก็ได้พูดออกมา นี่แกนะเป็นใครกันแน่พร้อมกับที่ตอนนี้แลนสล็อตเนี่ยกำลังตั้งรับการโจมตี วินาทีที่แลนสล็อตได้ทำการสะบัดดาบนั้น ชายคนนั้นก็สามารถหลบได้ และจากนั้นเขาก็ได้ทำการล็อกคอแลนสล็อต แล้วจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาที่พุ่มป่าป่าหนึ่ง นี่จะว่าไปแล้วพวกเราสามารถออกไปได้หรือยังหรอราชินี จากนั้นภาพของมังงะตัดมาหาตัวของราชินีเอเลนหรือว่าภรรยาของบัน เสียงเอเลนก็ได้พูดออกมา ยินดีต้อนรับกับแลนสล็อตทำให้แลนสล็อตที่เห็นเช่นนั้นเนี่ยก็ได้ตกใจ แม่ แล้วจากนั้นเสียงเอเลนก็ได้พูดต่อ จริงๆเลยนะ คือว่าอย่างน้อยจะกลับนะก็น่าจะบอกกันบ้าง และในตอนนี้พวกเรานะก็ได้ทำการหลอกลูกว่าพวกเราเน่ะไม่อยู่ ดีใจไหมล่ะที่พวกเรานะสามารถทำให้ลูกตกใจได้ แต่ว่านอกจากแม่แล้วก็ยังมีคนอื่นนะ ที่ลูกต้องทักทายด้วยนะ สิ้นสุดคำพูดนั้นชายที่กำลังล็อกคอแลนอยู่นั่นก็คือบัน ยินดีต้อนรับกับลูกชาย ทำให้แลนที่ได้เห็นเช่นนั้นเนี่ยถึงกับเหงื่อตก กลับมาแล้ว และแล้วมังงะเรื่องกาลวิบัติ4อัศวินตอนที่ 207 ก็ได้จบลงไป หลังจากการต่อสู้อันยาวนานถึงแม้ว่าตัวของแลนสล็อตจะปรากฏมาเพียงแค่ 3 ตอนเท่านั้น และในตอนนี้ตัวเขาก็เริ่มมีบทบาทอีกครั้ง ถึงแม้จะเป็นการเดินทางกลับบ้านเนี่ยก็เป็นการกลับบ้านที่รู้สึกว่าสนุกและน่าติดตามอยู่นะ เพราะว่าเราจะได้เห็นว่าตัวของทิฟสันเอยนะฮะหรือว่าจะเป็นกเวนเองก็ดีเนี่ยทุกคนเนี่ยมีที่มาที่ไปหมดเนาะหรือว่าจะเป็นเพอร์ซิวัลอันนั้นก็เพิ่งฟื้นมา คือเขามีที่มาที่ไปกันหมด แต่ว่าจะมีคนหนึ่งที่มันหายไปเลยนั่นก็คือแลนสล็อตในตอนนี้แลนสล็อตก็ได้กลับบ้านหลังจากที่ไม่ได้กลับมานาน เจอโดนทุกคนหลอกเข้าไปนะฮะว่าไม่อยู่ มีบางคำถามถามว่าคิดว่าแลนสล็อตในตอนนี้เนี่ยแข็งแกร่งเท่า7บาปหรือยัง ถึงแม้ว่าตัวของอาร์เธอร์จะบอกว่าโดยภาพรวมอ่ะมันอาจจะเหนือ7บาป แต่ผมคิดว่ามันเหนือกว่า7บาปแค่บางคนเท่านั้นเนาะ เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าถ้าเกิดเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยความสามารถของบันเองเนี่ยไม่ได้กระจอกนะฮะ บันนี่จัดได้ว่าเป็นอันดับ 2 อันดับ 3 ของกลุ่มได้เลยเนาะ ถ้าว่าถ้าเกิดเราจัดให้เมเรรัสอยู่อันดับ1อ่ะเราอาจจะมีการลังเลว่าอันดับ 2 อาจจะเป็นใคร ถ้าเกิดเราตัดเอสคานอออกนะ ก็จะเหลือเพียงแค่คิงกับบัน ดังนั้นแล้วผมคิดว่าความสามารถของแลนสล็อตเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับคิงหรือบันในตอนนี้นะปัจจุบันนะฮะ เพราะว่าขนาดแค่ในฉากนี้คุณก็จะเห็นแล้วว่าความสามารถของบันเนี่ยมันเหนือกว่าแลนสล็อตไปอีกนะฮะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วโดยภาพรวมเนี่ยบันเขามีเพียงแค่กายภาพ แต่ถ้าเกิดเทียบจากแลนสล็อตแล้ว ผมว่าแลนสล็อตเนี่ยค่อนข้างครบเครื่องกว่าเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการแปลงร่างเองก็ดี หรือว่าการอ่านใจเองก็ดี โดยรวมแล้วทำให้แลนสล็อตเนี่ยค่อนข้างเก่งกาจในการต่อสู้ กับฉายาที่เขาได้รับมานั่นก็คือ God of War นะฮะ โอเคนะฮะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วก็ขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกในช่องพลทหารทั้งหลาย และก็ขอบคุณคุณอิงด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ทำคลิปกาลวิบัติ4นะคะ อีอีจัดไปนะฮะคุณอิงวรันทรชื่อนี้หรือเปล่าไม่รู้แต่เติมให้ หลังจากหายไปนานในที่สุดก็กลับมายอด donate <laughs> คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ